กันนะครับนี่ นี่ อยู่หมองเดียวนะครับ จุ่มเลยนะครับนี่คู่นี่คู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาคู่นะครับ อันนี้ก็นี่อีกตัวหนึ่งนะครับอ๋อเดี๋ยวจับคู่นี้ก่อนนะครับนี่ ใส่กระติกไปเลย นี่อีกตัวหนึ่งครับหมุนอยู่นี่ อ่าในการเป็นตัวเมียนะครับ ส่วนมากตอนนี้กำลังออกนะครับ จัดไป นะครับเอาเข้ามาเฮ้ยเพิ่งดู เป็นตะสวรรค์นะครับ ผู้ใดเหยียบมันเนาะมันคือดากแตกตัวนี้นะครับ นี่ อาจจะถือคนเหยียบนะครับ ก้นแตกเลย พอเรื่อยๆนะครับมือนี้ <coughs> ถือว่ามันออกเลยแหละครับแมงกอกมือนี้นะครับ ต่างคนต่างได้นะครับแน่นอนนะครับมือนี้เอา จัดไปครับแมงกอก นี่ครับเห็นไหมครับนอนเองเลียงอยู่นี่ เฮ้ยยางกลมเจ็บกลมเจ็บเลยนะครับ เอามือนี้ได้การแท้ๆ ผู้ใดมามือบ่มามือนี้ก็เสียใจแล้วครับ <laughs> กำลังออกนะครับ ครับกำลังเอเลียดอาลาดแบบนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้ก็กำลัง กำลังมนขึ้นมานะครับนี่ อ่าเห็นบ่ครับโอ้ยได้การมือนี้ มาแล้วมาแล้วมือนี้ ไปทางใดก็เจอนะครับย่างไปเจอเรื่อยๆนะครับเอามันแท้ๆ